เพราะให้จะหมดกระถางใหญ่แหละ สี่ไอ้นู่นอีกสามเจ็ด ในฝ่ายรดน้ำ เด็กชายเซน
เอามาขอน
เอาอันนี้ลงมาไว้บนเก้าอี้มันพิเศษนี่มันงามมาเขานี่ ต้นใหญ่อีกเจ็ดต้นอันนี้เหลืออีกห้าเหลืออีกห้า
ก็มีนะเหมือนปลามาก ตัวลงน้ำปลา
ไอ้เบนซ์ไปช่วยเอาก็ดีเร็ว
เอามา
เขาเคยยกก้อนหินแล้วมันเด้งเข้าหาตอนเขาไปเล่นอยู่ สระน้ำไหนเนี่ยไปเล่นอยู่
ฮึบโอ้
กระโดดตีลังกาได้ไหม
อืม
บอกว่าอะไร
ไม่รู้ว่ามันคันเด้ มันคันคาย <laughs> มันคันคาย ไว้โต้งจะมุดเลยที่โต้ง
ในต้นตรงไหน
ไม่ค่อยชอบเล่นฟางอะไรแบบนี้ มันคัน มันนั่งสบายกันแล้วเขาก็อยู่ไม่ได้ ต้องรีบอาบน้ำอย่างเดียว
ตรงนี้ทำไมโดด อันนี้มันโดดเด็กกว่าเขาเลยเหรอ
กระถางมันเล็กกันแหละเอาต้นเล็กมา
เหลืออีก ห้า
เหลืออีกห้าดูอันนี้ดูสีเหลืองของเรา
ที่เหลือไม่มีใครไปปลูกเลย
ไหนอ๋ออันนี้ไว้ทำพันธุ์ก่อนเซน
พันเยอะแล้วก็ไม่ใช่
ถ้ามันมีเยอะแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดา
แต่ถ้ามันมีสีฟ้าก็เป็นเรื่องใหม่
ยังไม่เคยเห็นไง
แต่ถ้ามันเกิดอยู่ใน
จะดูทำไมฟ้าอันนั้นล่ะเยอะแยะ
กูก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ตรงนี้มันคุณดอกไม้
เอาสีโรงเรียนนิคมนั่นน่ะนิคมหนึ่ง
เร็วรถช้าไปอีก เบนซ์แล้วก็ไอเฟรม มีสามคนละ ช่วยกัน
เอ้ยแม่จิ้มไม่ก็ตีลังกาดิ